อาจารย์ ท่านพูดอะไรอยู่คนเดียวนะ ไม่มีอะไร ข้ารับปากว่าจะฝึกกับเจ้า โอ้เยี่ยมไปเลย เช่นนั้นพวกเรามาเริ่มกันเถอะ ข้าให้ท่านออกกระบวนท่าก่อน ถ้าข้าออกก่อน เจ้าก็คงไม่ได้รับสักกระบวนท่านะสิ ข้าให้เจ้าสามกระบวนท่า เจ้าเริ่มก่อนเลย อาจารย์ ข้ายอมรับว่าท่านมีพรสวรรค์อย่างมาก แต่ข้าฝึกฝนจนถึงขั้น3แล้ว เอ๊ะ ท่านประมาทข้าศึกเกินไป จะทำให้ท่านเสียเปรียบ ฝึก หนึ่ง หนึ่ง อาจารย์ว่องไวมาก หลบการโจมตีของข้าได้ ชิง เจ้าช้าเกินไป นี่เป็นกระบวนท่าที่สองของเจ้าแล้ว อาจารย์ไวมาก ออกแรงแค่นิดเดียว ก็หลบการโจมตีของศิษย์พี่หวังได้แล้ว ถ้าอาจารย์อาออกกระบวนท่าแล้วก็ศิษย์พี่หวังคงไม่มีทางรับมือได้ นั่นก็ไม่แน่นะ ศิษย์พี่หวังมีพละกำลังที่แข็งแกร่ง เรื่องนี้อาจารย์อาน่าจะเสียเปรียบ อาจารย์อา ข้ารู้ว่าท่านว่องไวมาก แต่ท่านอย่าต่อให้ข้าสามกระบวนท่าเลย เรามาสู้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเถอะ ย่อมได้ตามที่เจ้าต้องการ เช่นนั้นก็เข้าไม่ได้เลยอาจารย์อา ทุบ เพลงหมัดของศิษย์พี่หวังช่างร้ายกาจ สมแล้วที่ฝึกฝนอยู่ขั้นสาม แย่แล้วอาจารย์อาจจะเสียเปรียบหมัดของศิษย์พี่หวังหรือเปล่า ศิษย์พี่หวังท่านรีบวางมือลงซะ ถ้าจะทำให้อาจารย์อาได้รับบาดเจ็บนะ อาจารย์อารีบหลบเร็วเข้า ท่านรับหมัดของศิษย์พี่หวังไม่ไหวหรอก ตึบ อาจารย์อาหมัดนี้เมื่อออกไปแล้วจะมีแรงถึง1,000 ชั่ง ข้าไม่อาจจะชักกลับได้ ถ้าท่านรับไม่ไหวแล้วก็รีบหลบไปซะ จะได้ไม่รับบาดเจ็บ ไม่หรอก ฟิง ก็แค่หมัดเดียว หมัดเดียว ตูมตูม เออ ฟิว อย่าแล้วอย่าแล้วอาจารย์อาต้องได้รับบาดเจ็บแน่ๆ แต่ผู้อาวุโสรู้ก็พวกเราก็ได้ถูกถลกหนังไปแน่บอกว่าอาจารย์อาจะไม่ได้รับบาดเจ็บหนักนะ ถ้ารู้อย่างนี้แม่อาจารย์อากับศิษย์พี่หวังประลองกันก็ดีเจ้านั่นยิ่งเป็นหัวร้านมีอย่างที่ไหนใช้พลังทั้งหมดออกมา อาจารย์อา โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้าเจ็บ โอ้ย โอ้ยเรื่องนี้มาแค่ตอนเดียวนะครับ